อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
เฮ้ย อันนี้มีหน้าคล้ายหน้าคล้าย
อ่านี่
น้องอะไรอ่ะน้องขนมเค้ก
ขนมเค้ก
หน้าคล้ายอยู่นะพี่ทรงผมก็คล้ายๆกัน
นี่นี่เขา
อันนี้ชื่อคล้าย
ยุ้ยเยอะ
ยุ้ยเยอะนี่เป็นชื่อเล่นจริงๆหรือว่าตั้งเพราะว่าจะเลียนแบบครับ
เป็นชื่อเล่นจริง ๆ เลยค่ะ
ชื่อยุ้ยเยอะเหรอ
จริงเหรอ
ค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ตอนแรกก็ชื่อยุ้ยนะคะไปมาๆเป็นคนเรื่องเยอะ
ยุ้ย ยุ้ยเรื่องเยอะ
ประกอบธุรกิจส่วนตัวเหรอฮะ
ทำอาชีพอะไร
ค่ะ
ทำอะไรอะ
มีคอนโดให้เช่า
มีคอนโดให้เช่า
แล้วก็ทำจิวเวลรี่ค่ะ
อ๋อทำจิวเวลรี่ด้วยโอ
ค่ะก็ช่วย้กันทำเป็นหุ้นส่วน
แล้ววันนี้มาแข่งคิดว่าถ้าโดนแป้งจะเราจะหมดศรัทธาไหม
เราใจรักสักอย่างอะค่ะ
นี่ เราใจรักนะเราใจรัก
แล้วเป็นนักร้องด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เป็นนักร้อง ร้องเล่นที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ร้องเล่นที่บ้านแล้วใครบอกว่าเหมือนครับ
ค่ะ
คือพวกลูกพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อแฟนคลับอ่าอย่างเงี้ยคนที่
สามีก็บอ
คุณ
บ้าน
กว่าเหมือน
คุณอายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าแล้วนะเป็นเป็นแฟนเพลงของน้องยุ้ยไหม
เป็นค่ะ เป็นแฟนเพลงแล้วก็เป็นแฟนคลับด้วยโอ้ยชอบมา
อ๋อ
อ่า
ตั้งแต่เขาเด็กๆแล้วค่ะ
อ่าแต่วันนี้ต้องแข่งกับคนนี้ระวังหน่อยนะ ขนมเค้กนี่เขาก๊อปปี้โชว์นะ
<chuckles>
เป็นก๊อปปี้พี่ฮายอาภาพร
เออ
เช เอวสามสิบหกอกสามสิบห้า หันหน้าผากโนกงู บวกลบหารคูณคุณครูรู้ดี
อ่าแล้วถ้าเป็นยุ้ยอ่ะเคยมีใครบอกว่าคุณเหมือนไหมคุณขนมเค้ก
ตอนเด็กๆใช้เพลงพี่ยุ้ยประกวดร้องเพลงค่ะ
ประกวดร้องเพลงแล้วก็ใช้ยุ้ยเพราะว่าเขาเป็นเด็กไง
อ๋อ
ตอนเด็กๆจริตจะก้านไม่ค่อยมีก็เป็นพี่ยุ้ยพอโตมาก็
เด็กๆอืมอ๋อ
จริตเยอะ
จริตเยอะขึ้น ก็เป็น
ก็เลยเป็น
โตขึ้น
พี่ฮาย
ไฮ
มาจริตเยอะเดี๋ยวพออายุมากกว่านี้หน่อยจริตมากกว่านี้ก็จะใช้เพลงตั๊กแล้ว
ครับ อ่า อ๋อ
ไปเถิดไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
เออเหมือนเหมือนเหมือน
ดูดูแววตาดูแววตา
ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรกเรื่องราวในใ
แล้วมองไปที่ต้นเสียงด้วย
เน่ดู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 โอ้โห
จ ไปจะไปให้ไกลเท่าใด ยิ่งดี
อะไรอะไรฮะอะไรอะไรฮะ
อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกจริตแล้ว
ไม่ใช่เหมือนเฉพาะเสียงสันเหมือนไอ้เจ้าสันเหมือนไอ้เจ้า
เออ นี่เอาแค่นิสัยพอแค่เอาแค่นิสัยพอแค่นิสัยพอ
อ๋อเหรอเหรอ หรือคุณยุ้ยเยอะอยากจะร้องเพลงตั๊กไหมครับ
เคยไหมเคย
ไม่รู้จักกันดิไม่รู้จัก
รู้จักค่ะ
เคยฟังเปล่า
รู้จัก
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใจไม่แค่ในใจเธอคิดยังไงมีอะไรกับเขาหรือยัง
เฮ้ยเสียงดีเหมือนกันนะ อืม
ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา
เออ
บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราเธอนั้นสิ้นรักฉันหมดห่วงแล้
เอ้ย
ว
คุณพี่ร้องดีมากจริงๆนะคะคุณพี่คะเออร้านจิวเวลรี่อยู่แถวไหนเออร้านจิวเวลรี่อยู่แถวไหน
อ๋อที่แท้มันจะไปขนเพชรเข้ามา
อันนี้จะให้ร้องเพลงพกเมียมาด้วยเหรอ
ผมว่าขนมเค้กกับพอนี่ พกเมียมาด้วยเหรออย่างเงี้ย
เออต้องทำเสียงแบบนั้นนะ
แล้วบุคลิกเขาเรียบ
เออเรียบร้อยอ่ะ
เพราะเดี๋ยว
แต่ต้องมีท่าประจำด้วยนะพี่เพลงเนี้ย
อะไร
ต้องเต้นแล้วต้องมีท่าประจำของน้องยุ้ยเขาด้วยท่าประจำ
ยังไงอะยุ้ย
ยังไงครับ
พกหมา พกหมา
พกเมีย
เมียอ๋อ
ฟังตัวอย่างนะน้องยุ้ย
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย
พี่ส้มเต้นให้พี่ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
แบบนี้แบบแบบยุ้ยเลย
พี่ร้องแล้วหนูเต้นสิ
พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย
น่ารักน่ารัก
น่ารักเหมือนถังโม่ปูนเลยอ่ะ
โอ้โห อย่าด้วยอย่าด้วย
จะโดนไฟเลยจะไฟเลย
ออกถึงออกจากรายการเลย
อย่าด้วย
น่ารักเลยเหมือนปลาเข็ม
โอ้โหนี่ครับ
ดีมากฟังดูแล้วจริงใจ เฮ้ย อ่ะโอเคพกเมียมาด้วยเหรอพร้อมดนตรีมา
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้แล้วพกเมียมาด้วย อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งแล้วแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยที่เป็นประโยชน์
เมียมาจะพกออกมาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสดหล่อจริงหน้าปีหน้าโปรดหล่อจังหน้าหนังยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดเอามาคนเดียวจะได้จริงเชียว ไม่น่าพกมาด้วย
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาที่เนี้ย
ต้องพกเมียมาด้วย
หล่อๆอย่างนี้อยากมีเขอเคลียร์อยากจะเป็นไม้เดียไปในไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ
อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินดอก ไม่น่าพกเมียมา พกเมียมา
ด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้แล้วพกเมียมาด้วย
ลีลานะลีลาก็พอใช้ได้ทั้งคู่นะฮะ
พอได้ เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
เชิญครับเยอะครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับเอาไมค์เข้ามาให้ผมก่อนครับเดี๋ยวถอดหมวกเลยนะพี่นะเดี๋ยวเพชรมันเลอะนะครับพี่ครับ อ่าโอเค
พร้อม
ใครได้น้อยกว่าโดนแป้งอยู่ที่กรรมการนะฮะพอใจคนไหนนะครับ เอ หรือ บี เตรียมตัวนะครับ เอ หรือ บี พร้อมกรรมการ ยกครับ โอ้
ยุ้ยเยอะ
ยุ้ยเยอะโดนซะเยอะเลย ยุ้ยยุ้ยโดนเยอะเลย
โอ้โหครับต้องชื่นชมครับเสียงดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าความเจนบนเวทีนี้รู้เลยว่าคุณยุ้ยเยอะน้อยไปหน่อย
น้อย
ร้องแต่คาราโอเกะอยู่บ้านเนี่ยแต่คนนู้นเขาอาจจะถ้าเป็นมวยนี่คือว่าต่อยมาเยอะแล้วหลายสังเวียนร้องมั่นใจจับจังหวะของคุณยุ้ยได้เยอะเลยมันจะเป็นท่าเต้นเสียงร้องน้ำหนักเบาน้ำหนักเสียงอ้อนส่วนคุณยุ้ยเยอะนี่ก็เสียงคุณเพราะมาก
นะจ๊ะ
อย่างที่คุณสมจิตบอกนะครับประสบการณ์กระดูกนั้นแข็งโป๊กเลยนะครับน้องขนมเค้กนะครับส่วนคุณยุ้ยเยอะถ้าประกวดกับสู้กับพวกร้านจิวเวลรี่ด้วยกันนั้นชนะแน่นอนครับท้าทั่วประเทศเลยครับ
ท้าทั่วประเทศ
ผมท้าแทนเลยครับว่าถ้าเจ้าของร้านจิวเวลรี่มาสู้กับคุณยุ้ยเยอะนี่เสร็จแน่นอน
เสร็จแน่นอน
ครับ
แต่พี่ยุ้ยถึงแม้ว่าพี่จะโดนแป้งนะคะแต่พี่ก็ยังดูสง่าดูดีมันไม่สามารถกลบราศีออร่าในตัวพี่ยุ้ยได้เลย
สุดท้ายเลือกคนไหนครับ
เลือกขนมเค้ก
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมาก
ผมเห็นต่างเลยอ่ะผมว่าจริงๆแล้วคุณยุ้ยเยอะเนี่ย ดีกว่าทุกอย่างเลย
ครับ
ไปพลาดนิดเดียว
คือ
ไม่มีเจวเวลรี่มาฝากพวกเรา คุณยุ้ยขาดประสบการณ์ครับแต่เสียงเพราะจริงๆร้องก็ดีฮะเพียงแต่ว่าความจัดจ้านหรือว่าจริตจัก้านของความเป็นมืออาชีพอะน้องหนมเค้กเขาได้มากกว่า
แล้วเพลงนี้เขาต้องใช้เยอะด้วย
ใช่ฮะใช่
พกเมียไปด้วยเลยพกเมียไปด้วยเลยเนี่ย